สวัสดีครับผม พบกันอีกเช่นเคยนะครับผมในช่องอาจารย์อาร์ตภาพมวลนะครับผม มาครับผม ต่อ อี พี ที่สองเฮ้ยบ่แม่นสองครับสาม <laughs> ลงนะครับ มาแต่เสานะครับผมมาแต่เสา ปูปลาหลานนะครับ ปูปลาหลานอ่าตั้งสายครับผมตรงกัน อ่า เอาเสียงให้เหมือนคือผมเลยนะครับผม อ่า อี พี ที่สองฮอดตรงนี้นะครับผม อ่า มาต่อกันครับผม เหมือนเดิม อ่า ทีเรซอน ทีเรซอนโซลาที ทีเรลาทีเรที อ่า แล้วก็อีกเทื่อนึงครับผม ทีเรซอนโซลาที ทีเรลาทีเรที อ่า แล้วก็เหมือนเดิมครับผม ลาทีลาซอนมีซอนลาทีซอนลาทีลาซอนลา ซอนลาทีลาซอนลา ซอนลาทีลาซอนลา ซอนลาทีลาซอนซอน อ่า แล้วก็ต่อไปครับผม ซอนลาทีเรที อ่า ซอนลาทีเรที ทีเรลาทีเรที อ่า ซอนลาทีเรที <coughs> ทีเรลา อ่า ทีเรลา ทีเรที ประมาณนี้ครับผม อ่า วรรคต่อไป ลาฟาลาลาลาฟาลาเร อ่า ดีดควบสองนะครับผม สายที่สอง ลาฟา ลา ลาฟาลาลาลาฟาลาเร อ่า ฟังเสียงนำนะครับผม <coughs> ช้าๆครับผม ลา ลาฟาลาลาลาฟาลาเรลาฟาซอนฟา ลาซอนฟามี อ่า ต่อไปครับผม เรลาลาทีละ เรลาลาทีเรลาที อ่า ต่อไปครับผม อ่า มีลาเล ลงไปอีกครับผม ซอนลามี อ่า มันสิมาประมาณนี้ อ่า ซอนมี ซอนมีลามีซอน อ่า ซอนมีลามีซอน ต่อไปครับผม ทีทีทีลาที ซอนซอนลาที อ่าวรรคต่อไป เลเลเลลาที เล่นสองรอบนะครับผมตรงนี้ เวลาควบสายสิเป็นแนวนี้ครับผม ประมาณนี้นะวรรคต่อไป อ่า แต้วแต้วนี่ครับผม อ่า สมมติเราเล่นตรงนี้มา อ่า มาเบิ่งแต้วแรกครับผม แต้วแรกนี่สิเป็นซอนควบลา พอแต้วแล้วก็ดีดลาสายสองนำครับผม นี่ซอนตัวนี้ควบลา ปึ๊บ อ่า ดีดสายสอง มานี่ไล่ขึ้นไป สิเป็นมีควบซอน พอควบแล้วก็ดีดสายสองนำ แล้วก็อีกเทื่อนึงครับผม ขึ้นไปอีก สิเป็นเรควบมี แล้วก็ดีดสายสอง ประมาณนี้ครับผม อ่า แล้วก็วรรคต่อไปสิเป็นแนวนี้ อ่า อ่า ช้าๆครับผม มาเบิ่งโน้ต สมมุติเราควบมาจั่งซี้นะครับผม เรมี เรมีซอนมี เรมีซอนมี เรมีซอน เรมี อ่า ประมาณนี้ อ่า ต่อไปคือ เรมีเร เรมีซอน อ่า บ่แม่นนะครับผม อ่า เดี๋ยวเดี๋ยวผมลืมนะครับ อ่า สิเป็น เรมีเร เรซอนเร เรมีเร เรมีที <coughs> อ่า เรมีเร เรซอนเร เรมีเร เรมีที อ่า แล้วก็วรรคต่อไป เหมือนเดิมครับผม ทีเรซอน โซลาที ทีเร ลาทีเรที อันนี้ขึ้นแล้วนะครับผม อ่า แล้วก็เล่นอีกรอบนึง อ่า แล้วก็เหมือนเดิม ลาทีลาซอนมีซอนลาที ซอนลาทีลาซอนลา อ่า ลากอปิกนำนะครับผม ซอนลาทีลาซอนลา ซอนลาทีลาซอนลา ซอนลาทีลาซอนซอน อ่า แล้วก็ต่อไปครับผม ซอนลาทีเรทีทีเรลาทีเรที ซอนลาทีเรทีทีเรลาทีเรที นะครับผม อ่า วันนี้มาเบิ่งวรรคต่อไปตรงนี้ช้าๆนะครับผม ตรงนี้ พอพอเราเล่นตรงนี้มาเราขึ้นตรงนี้เลยนะครับผม ขึ้นฟาเลย สมมุติเราผมเล่นมาสิ อ่า <coughs> มาเบิ่งครับผม ฟา ฟา ซอน ลา อ่า ฟา ฟา ซอน ลา ที ซอน ที ลา ซอน ฟา ซอน ลา ที ซอน ที ลา ซอน มี ซอน มี อ่า ฟา ฟา ซอน ลา ที ซอน ที ลา ซอน ฟา ซอน ลา ที ซอน ที ลา ซอน มี เร มี ซอน มี อ่า อ่า ซอน มี อ่า ช้าๆครับผม ซอน ซอน ลา ที <coughs> ซอน ซอน ลา ที อ่า ซอน เอาบ่แม่นซอนนะครับ ผมก็หลง <laughs> โอ้ย ตามนั้นนะครับผม ฟา ฟา ซอน ลา ที ซอน ที ลา ซอน ฟา ซอน ลา ที ซอน ที ลา ซอน มี เร มี ซอน มี อ่า ฟังเสียงเอานำนะครับผม ผมจำโน้ตบ่ค่อยได้ อ่า อ่า ซอนมี ลามี ซอนมี ทีลา ซอนมี อ่า ประมาณนี้ครับผม ประมาณนี้ ฟังเสียงเอานะครับผมตรงนี้ <laughs> ขออภัยนำนะครับผม <coughs> จำโน้ตบ่ค่อยได้นะครับผม ต่อไป ซอน ซอน ลา ที ที เร ลา ที เร ที แล้วก็ต่อไป ทีเรซอนซอนลาทีทีเรลาทีเรที ลาทีลาซอนมีซอนลาทีซอนลาทีลาซอนลา ซอนลาทีลาซอนลา ซอนลาทีลาซอนลา ซอนลาทีลาซอนซอน อ่าเหมือนเดิมแล้วก็ อืมประมาณนี้ตอนจบสิเป็น ทีเรลาเลแตวมีซอนลาซอน อ่าเบิ่งช้าๆครับผมตอนจบ ทีเรลาเลแตวเลแตวนี่ดีดลาควบเลครับผม เลแตวมีซอนลาซอน อ่าแล้วก็ปล่อยครับผม จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม ขันง่วงจริงใดก็ขออภัยนำนะครับผมเพราะว่าผมก็จื่อตัวโน้ต <laughs> เอ่อจำตัวโน้ตไม่ค่อยได้นะครับผม อ่าสำหรับคลิปนี้ อี พี นี้จบไปที่เรียบร้อยครับปูปลาร้าสำหรับที่ผมเล่นนะครับผมแบบที่ผมเล่น คันผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยครูบาอาจารย์ นะครับผมก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปนำนะครับผม สำหรับคลิปนี้ อี พี นี้ จบเป็นที่เรียบร้อย อี พี หน้าสิเป็นไล่หยังนะครับผมเดี๋ยวมารอเบิ่งกันนะครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม